สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำดวงความรักรายสัปดาห์นะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ถึง สามสิบ นะคะ เอ่อ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ ของชาวธาตุลมนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยเมถุน ตุล กุมนะคะ เรามาดูกันว่า ระดวงรายความรักรายสัปดาห์นะคะ ของคนที่เกิดธาตุลมเนี่ย จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ มาเริ่มต้นที่คนโสด เราบอกเลยนะว่างานคุณเยอะมากนะคะ แทบจะไม่มีเวลาให้ความรักเลยนะคะ แต่ถึงคุณจะงาน เอ่อ เยอะขนาดไหน คนมันจะมีความรักอะเนาะ คุณอาจจะไปสนใจนะคะ เพื่อนร่วมงานหรือไปปิ๊งปังกับใครนะคะ เดินผ่านไปผ่านมานะคะ ตอนแรกอาจจะไม่ได้คิดอะไร รู้ตัวอีกทีก็คือชอบเขาไปเฉยเลยนะคะ หรือช่วงนี้อะค่ะ คุณอาจจะไม่มีเวลาแต่คุณกลับมีจังหวะที่จะตกหลุมรักใครสักคนได้นะคะ เพราะคุณมีความรู้สึกว่าทำไมคนคนนี้ทำอะไรช่างดูมีเสน่ห์ถูกใจคุณจริงๆ คุณอยากจะเปย์อยากจะเทหมดหน้าตักนะคะ อยากจะลองรักดูสักครั้งหนึ่ง หรืออยากจะลองรักดูอีกสักครั้งสำหรับกับคนคนนี้นะคะ เพราะว่า คุณเองรู้สึกว่า เอ้า เขาดูดีมากๆ เขาน่าสนใจมากๆนะคะ ถ้าเขาโสดนะคะคุณสามารถจีบเขาได้เลยนะคะ เราอยากให้คุณลองลุย แต่ว่าถ้าเขามีคู่เราอยากให้คุณถอยก่อนนะคะ ดูตามสถานการณ์ เพราะตอนนี้คุณอยู่ในขั้นของการตกหลุมรักและพร้อมที่จะลงไปในหลุมแห่งความรักเรียบร้อยแล้ว แม้ว่าคุณจะยุ่งขนาดไหนก็ตามนะคะ เมื่อมันมีความรักเกิดขึ้นแล้วนะคะ หัวใจมันก็อยากจะแบบ ทำตามความรู้สึก หรือมันจะหัวใจมันอาจจะเต้นแรงนะคะ คุณอาจจะพร้อมที่จะตกลงไปในหลุมของความรักนั่นแหละค่ะ สำหรับคนมีคู่นะคะ รักกันมาดีๆ รักของคุณมันจืดจางไปตอนไหน ไม่รู้เลยนะคะ ไปเดทกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ แทบจำไม่ได้นะคะ ยังไงเติมความหวานให้หัวใจกันหน่อยนะคะ หาเวลาพากันไปสวีทบ้างนะคะ ไปเที่ยวบ้างนะคะ มีกิจกรรมร่วมกันบ้างนะคะ จะได้กลับมารักกันดูดดื่มเหมือนเดิมนะคะ ถ้ามีเวลาที่จะเอ่ออยู่ด้วยกันสวีทกันไปเที่ยวด้วยกันเนี่ย คุณอาจจะมีโอกาสได้ของมีค่าจากคนรักด้วยนะ เผลอๆนะคะ อาจจะได้ตัวน้อยเป็นของขวัญ นะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะรออยู่ว่าทำไมไม่มีทายาทสักที ไม่มีบุตรสักที จังหวะนี้แหละค่ะ ขยันนะคะ ขยันสิ ขยันเหมือนที่เราทำงานนั่นแหละค่ะ รับรองครั้งนี้มาชัวร์ ใครรอคอยมานานแสนนานแล้วนะคะ อาจจะมีเจ้าตัวเล็กนะคะ ในช่วงนี้ได้เลย พากันไปเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ไปชายทะเล ไปต่างจังหวัด ไปฮันนีมูนกันอีกสักรอบนึงนะคะ รับรองว่าครั้งนี้ค่ะ มาแน่นอนนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยจะดีขึ้นด้วย ถ้ามีเวลาอยู่ด้วยกัน โดยที่แบบ ใส่ความหวาน ใส่ความเข้าใจ ใส่ความโรแมนติกลงไปนะคะ ถือว่าเป็นจังหวะที่จะ เอ่อ ความสัมพันธ์จะดีขึ้นนะคะ แต่ว่าคุณจะต้องนะคะ หาเวลานะ เพราะว่าช่วงนี้เราเห็นว่าคุณยุ่งมากๆนะคะ พักนะคะ พักผ่อน พักร้อน แล้วไปสวีทนะคะ ไปเติมความหวานให้ความรักบ้างค่ะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติม คุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย